ก่อนที่จะคุยกัน
ครับ
ผมชอบเล่นเกม
ชอบเล่นเกม
เกม
ผมมีเกมอีกแล้ว
ผมก็ชอบครับ
เหรอ
ผมมีเกมอีกแล้ว
ผมเพิ่งมาผมชอบเล่นเหมือนกัน
เกมนี้ฮะชื่อว่า Friend or Fail
อ๋อ คืออะไรวะ
เฮ้ยพวกคุณรู้จักเกมนี้ด้วยเหรอ แต่พวกคุณทำได้ดีมาก พวกคุณตื่นเต้นกับสิ่งใหม่เสมอ ผมจะมีไวท์บอร์ดให้พวกคุณทั้งสองคนให้ทั้งพี่โมและคุณจ๋ายครับ
ครับ
keyword ต่อไปนี้ฮะ
ตอบคำถามตรงกัน
จะเป็นคำถามวัดความสนิทของคุณทั้งสองคนคุณโมและคุณจ๋าย
ครับ
ครับผม
ให้คุณตอบมาว่าตัวคุณคิดว่าอย่างไรกับเรื่องนี้นะกับคำถามนี้นะ
ครับ
และตัวเพื่อนคุณน่าจะคิดว่าอย่างไรหรือจะตอบอย่างไรกับคำถามนี้
ครับ
อ๋อตอบคำถามหนึ่งตอบสองอัน
คำถามจะแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ใช่สองอัน
แบ่งสองฝั่ง
ถ้าใครตอบของอีกฝั่งหนึ่งถูกคุณก็จะได้แต้มไปด้วยนี่เป็นเกมใหม่นะครับพวกผมก็ทดลองกันนะ ถ้าสนุกก็ได้ออน
น่าจะคิดเมื่อกี้แหละ
เชียบ
ถ้าไม่สนุกก็ไปหลาด
ครับ
ข้อหนึ่งครับคุณคิดว่าอีกคนชอบส่วนไหน ในร่างกาย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ของตัวเอง
ของตัวเอง
ของตัวเอง ต้องตอบเป็นคำถามว่า
คุณก็ต้องตอบก่อนว่าคุณชอบส่วนไหน
อ่า
แล้วคุณก็คิดว่าคุณโมดเนี่ยเขาน่าจะชอบส่วนไหน
อ่า
คุณโมดก็คิดว่าคุณจ๋าน่าจะชอบส่วนไหน
ไอ้เหี้ยกู ถูกชัวร์
จริงปะ
จริง อ้าวไอ้สัตว์เปลี่ยนทำไมอ่ะ
กูยังไม่เขียนของมึงเลย
โอเคเหี้ยแน่ๆโอเค
อ่ะ หงายให้คุณผู้ชมได้ดูหน่อยฮะว่าคุณตอบว่าอะไรกันครับ
อ๋อเฉลยทีละคำถามกันไปเลย
เฉลยเลย เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
แล้วกูเห็นฝั่งนี้แล้ว หงายไหม
ไอ้เหี้ยนี่แหละ พวกกูคบกัน10 ปี กูอยู่กันมา10 ปี 10 ปี
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะครับ
ไอ้พวกคนทะลึ่ง
มา
ไม่เดี๋ยว
เนี่ยจริงๆนะไม่ใช่ตัวตนผม ผมเดาใจมัน ผมรู้ว่าไอ้คนประเภทอย่างเงี้ย มันจะต้องตอบแบบนี้แน่
อ่ะแล้วทำไมไม่บอกว่าโฟร์โมสจะตอบหำแล้วทำไมคุณเป็นตัวหำด้วยของคุณอ่ะ
กูไปตอบอย่างอื่นก็ได้
ๆมันจะได้ตรงกันไง นี่เดาแบบสองชั้นเลย
ผมก็เดาของคุณอีกทีนึงเหมือนกันแหละ
ไม่ แล้วเขาซี้จริงๆนะเพราะว่าคำว่าหำเนี่ยมันมีหลายคำเรียก
ที่จะใช้มันได้
มันจะใช้กระเจียวก็ได้
ไม่ใช่มันเราไม่
กระโปกอะไรเงี้ย
บักหำบักหำ
กระโปกดิกกี้
บักหำอะไรก็ได้แต่คุณเขียนหำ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 
บักหำบักหำ
นี่เป็นครั้งแรกที่รายการผมมีหำอยู่สี่อัน่
ใช คือตอนแรกก็ จะเขียนอะไรแต่
มันไม่ค่อยสุภาพ
ไม่ใช่
รายการเราจะพูดได้ไงสัส เดี๋ยวไปดูดออกเองนะทีมงาน คำถามต่อไปได้ไปคนละหนึ่งคะแนนนะคุณมอสและคุณจ๋า
เย้
ต้องแข่งด้วยเหรอโอเค
อาหารจานโปรดที่อีกคนชอบกินคืออะไรครับ
อุ้ยเฮีย
อาหารจานโปรดนี่
ที่ชอบกินเลยครับ
ที่ชอบกินครับ นี่คุณมดตอบไวเลยตอบหำกูตบนะไอ้สัส
จะตบกูซะแล้ว
แดกหำกันเองเลยเฮีย อาจารย์โปรดครับผม
เอาที่ชอบกินกันนะเนาะ
เอที่ชอบกิน
มีใบด้วยมีใบมีใบด้วยมีใบด้วย
ประโยคมันแปลกๆไง
ที่ชอบกินกันนะ
ชอบกินกัน อ่ะลองดูผู้ชายคนนู้นนะฮะโอ้โห10 ปี10 ปี
ความเนี่ยรอบเนี้ย ความ
อ่ะดูของคุณจ๋ายก่อนดีกว่าคำตอบครับ
อ่านไหมครับ
เนื้อ
เฮ้ย ใช่
คุณมดตอบว่า
คือเนื้อสักอย่างอะตอนแรกตอนเนื้อกว้างๆอะ
แล้วเนื้อหมดเลยปะ
แกงคั่ว
อ๋อเหรอไหนคุณของใครของคุณ
แกงคั่ว ของจ๋าย
คุณคิดว่าจ๋ายกินแกงคั่ว
อ๋อผมชอบสั่งไง
ใช่
แต่คุณไม่ชอบกินเหรอ
มันก็
ชอบสั่ง <laughs> ชอบสั่งแกงคั่วให้เพื่อนกิน
แต่ว่าคุณไม่ได้กิน
มีเพลงด้วยนะ
กินใช่
เฮ้ยมีเพลง
มีเพลงด้วยนะ
ใช่
อะไร
คือชื่อเพลงเนี่ยชอบสั่งแกงคั่วให้เพื่อนกิน
ใช่ตอนนั้นมันไปอยู่ตอนนั้นอยู่ที่ใต้จังหวัดอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แล้วก็ไอ้นี่ก็สั่งแกงคั่วแล้วก็เลยร้องเพลงกันเขาสั่งแกงคั่วให้เพื่อนกินแต่ในความเป็นจริงเพื่อนบอกร้อนทอง เพื่อนกินไม่ไหวเพื่อนขี้แตก
แล้วคุณก็เอานี้มาเป็นบทเพลง
ใช่
ไอ้เฮียไม่ปรบมือได้ไงอะ ศิลปิน10 ปี จ่ายได้คะแนนไปครับเป็น2-1ครับผม คำถามยังมีอีกหลายคำถามครับคำถามที่3ครับถ้าอีกฝ่ายมีความสุขเขาจะแสดงออกยังไงครับ
ถ้าอีกฝ่ายมีความสุขเขาจะแสดงออกยัง่ไง
ใช
มึงเคยมีด้วยไหมมึงเคยมีไหม
มี
เฮ้ย แหมชอบผำขนาดนั้นก็ต้องมีความสุข <laughs> ขอโทษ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 
ไอ้เหี้ยนี้ยากนะเนี่ย
อ้าววัดใจวัดใจเพื่อน
ถ้าอีกฝ่ายมีความสุขเขาจะแสดงออกยังไงใช่ไหม
ใช่
ที่เราชอบทำกันนะ
ครับผม
ใช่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  มันจะเสียงดังๆอ่ะ
อ๋อ สั่งแกงคั่วเหรอ
เสียง
อ่ะดูของมดก่อนดีกว่าดูของมดก่อนดีกว่า ปึ๊บ
ปึ๊บ
หัวเราะครับทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลย
เอ้ยอ่ะของคุณจ๋ายครับ
ไอ้มดหัวเราะครับแต่ผมชอบปรบมือ
มึงปรบมือมึงหัวเราะด้วย แบบนี้
ใช่ใช่ใช่
มึงทำถ้าประจำ แบบนี้เลยแบบนี้เลยใช่
งั้นแสดงว่าหัวเราะด้วยถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
กันได้คะแนนไปทั้งคู่เลย
โอเค
มด2จ๋าย3ครับนิสัยแปลกๆของอีกฝ่าย
นิสัยแปลกๆของอีกฝ่าย
คุณเขียนนิสัยแปลกๆของคุณด้วยปรบมือแล้วหัวเราะ
ผมว่าผมไม่ได้แปลกอ่ะ
คือมัน อาจจะแปลกแต่มันอยู่มา10 ปีจนมามันอาจจะกลายเป็นเรื่องปกติแล้วไง
คุณก็ลองเขียนมาดูก่อนเพราะว่าคนอื่นอาจจะไม่ได้มองว่าคุณปกติก็ได้
นึกออกไหม ไอ้เหี้ยแปลกแต่มัน
แต่ผมคิดว่าเรื่องพวกนี้มันปกติ
ผม
ถ้าผมไม่มีผมไม่ได้สิ
ผมอยากรู้เรื่องปกติ
ผมไม่เขียนเรื่องแปลกๆของผมก็ไม่ได้เพราะเดี๋ยวอันนี้ต้องตอบ
ใช่
ใช่
ผมแปลกตรงไหนครับ
ไอ้คุณก็ดูคลิปตัวเองเต้นดิ
อ๋อรู้แล้ว กูแปลกตรงนี้
โหยตูดแอนเลยนะ
แต่ก็ดูมาฉ่ำเลยเนี่ย ดูมาฉ่ำเลยกอแล้วกออีกกูดูทรงอ่ะช
ดูหลายรอบดูหลายรอบดูหลายรอบ
อบอยากเห็นของจริงไหมล่ะ
ก็อยากเห็นนี่ครับ
ไม่ เอา
อย่ามาท้า อ่ะมาดูครับแต่ละคนฮะนิสัยแปลกๆของคุณเป็นยังไงเชิญครับ
ไอสัตว์ถูก
เนี่ย
เมาแล้วหลุด ก็ใช่
ใช่ไหมถูกไหม
ชอบฟังเสียงดังผมถูก
เนี่ย
เอ้ย
ฟังเสียงดัง
แล้วจริงๆเต้นนี่ก็อยู่ในนี้นะมันชอบ
ถ้าเมาแล้วหลุด
เนี่ย
ใช่เพราะว่าไอ้ที่คุณเต้นอ่ะมันก็ดูหลุด
เมาแล้วหลุดก็เลยเต้น คือเมาแล้วหลุดใช่
ใช่อ่ะยังไม่หมดยังไม่หมด
นี่ถือว่าได้คะแนนกันไหมครับใครได้ใคร
ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ไม่ได้
แล้วถ้าสมมติว่าได้คะแนน
ได้ทั้งคู่ตอนนี้คุณมด3คุณจ๋าย4
ถ้าได้คะแนนเยอะสุดได้อะไรครับ
ก็ความภาคภูมิใจ เป็นของคนไทย
ไม่กู ดูดีนะดูดีดูดี
ใช่
ดูดีดูดี
ถ้าอีกฝ่ายจะตั้งฉายาให้เราเขาจะตั้งฉายาว่าอะไร จ๋ายสแตนลีย์
ที่เราคุยกันล่าสุดนั่นแหละเรื่อง
ใช่ใช่ใช่
บทละครอะไรพวกนั้นน่ะตลกตลกอะ
ไอเรื่องที่กำลังจะฉายปะ
ไม่ใช่ อันนี้น่าจะอีก 7-8 ปี
มาดูคำตอบกันครับ
ผมยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
เอาส่งอาจารย์เลยว่างั้น
ผิดแล้ว กูไม่ได้แล้วแต้มอ่ะ
เสร็จแล้วครับ
เอามาลองดู ป้าบ โอ้
ถูกไหม
เดี๋ยว
ของตัวเองยังไม่เขียนเลย มึงอันเนี้ยมึงเขียนก่อน
ไม่เขาเอาแค่นี้ไงเอาแค่แบบ อีกฝ่ายจะ
ใช่ใช่อีกฝ่ายใช่เอาไม่เป็นไรแล้วคุณให้ฉายาเขาว่าอะไร
ฉายาว่ายังไง
เท่ง
คุณให้ฉายาว่าเท่ง
ใช่
แล้วคุณให้ฉายาเขาว่าอะไร
ใช่
จ่ายพ่อเทพบุตรสุดหล่อพ่อพระแสนดีมีคุณธรรมคำ
กูแล้วแต้มอ่ะ
พูดอะไรวะอะไรวะ
เดี๋ยวผมอ่านนะผมอ่าน โมดจะตั้งฉายาให้จ่ายว่าจ่ายพ่อเทพบุตรสุดหล่อพ่อพระแสนดีมีคุณธรรมค้ำจุนโลกทรงเสน่ห์หล่อเท่สุดๆจุกรู
มึงฝันแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแล้วเวลาเพื่อนอีกคนหนึ่งอะเฮ้ยว่าไงเท่ง
ว่าไงพ่อแม่สุดหล่อจะจุกุเท่งคำเดียวพอ
เฮ้ยผมให้คะแนนทั้งคู่เลยผมชอบ สุดท้ายจะเป็นคำถามแบบ feel bromance นิดหนึ่ง
เฮ้ย โรแมนต์เลย
เวลาคุณเป็น คุณมีวิธีบอกเขายังไง
อ่า ง่ายมากครับ
ลองมาดูคำตอบกันครับว่า ความห่วงใยของทั้งสองคนครับ ถาม
ใช่
ถาม
บอกตรงๆ
จ๋ายจะบอกตรง แต่ผมต้องเมาก่อน
อ๋อเหรอ
ใช่
เมาแล้วค่อยเป็นห่วง
เมาแล้วค่อยบอกใช่ เป็นห่วงแต่ไม่ค่อยพูด เมาก่อน
และอย่างวันนั้นที่เต้นเมาไหม
ยังจะถามอีกเหรอ
Katanyu Tonight.